Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad.
Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to
สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ และก็คลิปที่เราลงไว้จะลงไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน 2568 นะครับนี่วันนี้วันสงกรานต์นะครับนี่เทศกาลสงกรานต์ก็มาถึงแล้วนะครับอีเวนต์ใหญ่นะครับนี่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ได้ฉลองสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับนี่ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Toyota Hilux Revo Z Edition Smart Cab 4x2 ตัวเตี้ยหน้าหล่อหน้าใหม่ 2.4 Entry เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีขาวคันนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นล็อตใหม่ปี 2025 นะครับ รถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 662,000 บาทนะครับนี่ 662,000 บาทนะครับ ในคันนี้เลยที่เป็นสีขาวสวยๆ แบบนี้เลย แต่ถ้าคุณซื้อสีบรอนซ์เงิน สีเทาและสีดำต้องจ่ายเพิ่ม 7,000 บาทเป็น 669,000 บาทนะครับนี่ส่วนต่างก็ 7,000 นะครับนี่ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Toyota Hilux Revo Z Edition Smart Cab เลยก็ว่าได้นะครับนี่แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีเหมือนกันกระแสตอบรับดีมากๆเลยคนซื้อกันเยอะสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่เป็นรุ่นที่ราคาจับต้องได้จริงๆนะครับนอกจากจะได้ความหล่อความแสบแซดแล้ว ราคานั้นก็ยังจับต้องได้อยู่นะครับ 662,000 บาท ก็ได้คันนี้ไปเลยสบายๆ และเหมาะกับการเป็นรถคันแรกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายได้ ทั้งการใช้งานในเมือง การใช้งานในชีวิตประจำวัน การใช้งานส่วนตัว การใช้งานบรรทุกของบรรทุกสินค้าทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว หรือจะเอาไปแต่งซิ่งเท่ๆก็ได้ประมาณนี้ใส่ล้อแม็กยางซิ่งเท่ๆให้เท่ระเบิดไปเลยนะครับหรือจะเอาไปใช้งานบรรทุกขนของที่จะเตรียมไปขายตามถนนคนเดินต่างๆหรือตลาดนัดต่างๆอย่างกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการรถกระบะแคปราคาย่อมเยาไม่ซีเรียสเรื่องตัวสูงตัวเตี้ยอะไรมากรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่น Entry Smart Cab Z Edition คันนี้นะครับนี่ เหมาะกับทุกคนได้เป็นอย่างดีที่งบน้อยอยากได้รถราคาประหยัดรุ่นนี้จัดได้เลยสบายๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับเริ่มจากไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็ยังคงเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน multi-reflector เหมือนเดิมนะครับถึงจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนแต่ก็ยังคงสว่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับนี่ แล้วก็การออกแบบหูแก้วตรงนี้นี่สะท้อนแสงได้ดีเพื่อความปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมทางบนท้องถนนนะครับนี่การตกแต่งก็จะเป็นแถบสีดำแบบนี้เลย ไฟสูงไฟต่ำก็อยู่ในนี้นะครับนี่อันนี้ไฟหรี่เนาะไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นี่มีโลโก้ Hilux ปั๊มอยู่ด้านข้างนี้นะครับแล้วก็กระจังหน้านี่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Black Out นะครับนี่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย กระจังหน้าส่วนบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะสำหรับรุ่น Entry นะครับนี่กระจังหน้าส่วนบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะสำหรับรุ่น Entry แต่ถ้าเป็นตัวมิดนู่นนะก็จะเป็นสีดำเงา Black Out อย่างเงี้ยนะครับนี่ แต่วันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะเนาะนี่ ไฟหน้าในรุ่น Entry ก็อย่างที่บอกเป็นฮาโลเจนส่วนตัวมิดก็เป็นไฟแบบ LED นะครับนี่ แล้วก็กระจังหน้าส่วนในก็เหมือนกันเลยเป็นแบบสีดำด้านนะครับโลโก้ Toyota แบบโครเมียมขนาดใหญ่แล้วก็มีโลโก้ Hilux ปั๊มอยู่ด้านข้างนี้นะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนี่กันชนหน้าดีไซน์ใหม่แบบเนี้ยนะครับนี่สีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ชุดตกแต่งตรงเนี้ยนี่ ก็เป็นชิ้นงานเดียวกันนั่นแหละนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยแต่ถ้าใส่สเกิร์ตเข้าไปด้วยจะหล่อไปเลยนะครับ <laughs> แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยสีดำด้านแบบนี้เลยแต่รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะถ้าอยากได้ไฟตัดหมอก จากโรงงานต้องไปตัวมิดนู่นนะครับนี่ แต่อันนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมกันได้นะสำหรับไฟตัดหมอกนะครับก็ไม่กี่ตังค์เองนะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันเลยเนาะ นี่โดยรวมหน้าตาแบบนี้ถือว่าหล่อเท่แสบแซดให้โลกเห็นเลยทีเดียวนะครับนี่เท่เร้าใจใครก็มองลูกค้าโตโยต้าให้การยอมรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่หน้าตาแบบนี้หล่อมากๆนะครับนี่ ถือว่าสุดยอดไปเลย โป่งล้อแบบ wide body นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Z Edition เลยทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับเพื่อรองรับกับล้อแม็กยางซิ่งเท่ๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ แล้วก็ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยดีไซน์แบบนี้เลยขนาด 16 นิ้วนะครับพร้อมยาง 215/65 R16 ของมิชลินนะครับมิชลิน เอลิสอะไรสักอย่างนี้พี่นุก็ตกภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับนี่ยาง 215/65 R16 ล็อตนี้ที่ให้มาเป็นของมิชลินนะครับ ดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนส่วนด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะครับนี่ แล้วก็ระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบแหนบซ้อน 5 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับนี่ แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมนะครับ โลโก้ Hilux แบบโครเมียมนะครับติดอยู่ที่บานประตูทั้ง 2 บานเลยสำหรับโลโก้ Hilux แบบโครเมียมนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับนี่ กระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีดำด้านนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED สีรมดำที่อยู่ตรงนี้นะครับสามารถปรับองศาแบบไฟฟ้าได้แต่ว่าการพับเก็บนั้นพับเก็บด้วยมือเอาเดี๋ยวสาธิตให้ดูนี่ พับเก็บด้วยมือเอานะครับนี่ กระจกบานหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับใบปัดน้ำฝนก็ยกได้แบบนี้เลยเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับยกได้ทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ เสาอากาศก็เหมือนกับรีโวทุกรุ่นเลยเป็นเสาอากาศทรงสั้นมาตรฐานนะครับรับสัญญาณได้อย่างชัดเจนแล้วก็สามารถพับเก็บได้อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับนี่ แล้วก็ที่มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีดำด้านทั้ง2บานเลยเสาบีเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มิติตัวรถนะครับมิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับมิติภายนอกยาว 5,285 มิลลิเมตรกว้าง 1,855 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ 1,695 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,085 มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างช่องล้ออยู่ที่ 1,510 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ระยะต่ำสุดจากตัวรถถึงพื้นหรือว่า ground clearance นั้นอยู่ที่ 154 มิลลิเมตรแล้วก็มิติกระบะยาว 1,840 มิลลิเมตรกว้าง 1,540 มิลลิเมตรและสูง 480 มิลลิเมตรยังเหมือนเดิมทุกประการเลยทีเดียวนะครับนี่ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยนี่เป็นล้อแม็ก 16 นิ้วพร้อมยาง 215/65 R16 นะครับนี่ โอ่งล้อแบบ wide body ด้านหลังก็ยังสวยดีนะครับนี่แล้วก็ระบบกันสะเทือนหลังนี่เป็นแบบแหนบซ้อน 5 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับนี่ยึดเกาะถนนนุ่มแน่นหนึบเหมือนเดิม เน้นรองรับการบรรทุกรองรับการบรรทุกหนักเพื่อบรรทุกสินค้าต่างๆเนี้ยนะครับนี่ โครงสร้างแชสซีก็แข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะครับนี่ สติกเกอร์สัญลักษณ์ Z Edition ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยเฟี้ยวมากๆนะครับ Z Edition อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็นเลยทีเดียวนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างกันอีกครั้งเนาะไป นี่ช่วงล่างของ Toyota Hilux Revo Z Edition Smart Cab ก็จะประมาณนี้เลยนี่ เป็นช่วงล่างแบบดั้งเดิมนะ ไม่ได้เป็นช่วงล่าง GR เหมือนรุ่น 4 ประตูแต่อย่างใดนะครับนี่ โช้คอัพก็จะเป็นแบบนี้นี่ แหนบแผ่นก็ 5 แผ่นอย่างที่บอกนะครับ รองรับการบรรทุกหนักนะครับนี่ ยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กขนาด 16 นิ้วพร้อมยาง 215/65 R16 นะครับนี่ และนี่ก็คือช่วงล่างของ Toyota Hilux Revo Z Edition Smart Cab นะครับไป นี่ ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะสำหรับไฟท้ายในรุ่นนี้เป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับ ทั้งซ้ายและขวานี่เลย ซ้ายก็เหมือนกันขวาก็เหมือนกันนะครับ <laughs> ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบหลอดฮาโลเจนทั้งหมดนะครับแต่ก็สว่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ สว่างชัดเจนและปลอดภัยด้วยนะครับนี่ กระจกบานหลังก็มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้นะครับ แล้วก็พื้นที่กระบะท้ายก็กว้างมากๆ รองรับการบรรทุกได้ดีนะครับนี่ ในเรื่องของพื้นปูกระบะอันนี้ทางเซลล์เขาจะแถมมาให้นะครับสำหรับพื้นปูกระบะนะครับเป็น liner แท้จากโตโยต้านะครับ โลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมติดอยู่ที่ฝาท้ายกระบะนี้เลย แล้วก็ที่มือจับเปิดฝาท้ายกระบะก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย แต่น่าเสียดายไม่มีกล้องมองหลังจากโรงงานนะครับ แต่กล้องมองหลังก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับกล้องมองหลังนะครับนี่ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็อยู่ตรงนี้เลยนี่เป็นแบบ LED นะสำหรับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ โลโก้ Hilux แบบโครเมียมติดอยู่ที่ฝาท้ายกระบะแล้วก็โลโก้ Hilux Revo แบบโครเมียมสลับกับสีแดง เสริมความเป็นเอกลักษณ์ให้ Toyota Hilux Revo ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนกันชนท้ายก็ไม่มีมาให้จากโรงงานนะในรุ่น Smart Cab Entry คันนี้นะครับนี่รุ่น Entry นะครับไม่มีกันชนท้ายมาให้ ก็จะเป็นลักษณะโชว์เปลือยแบบนี้เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะสามารถติดตั้งเพิ่มเติมกันได้สำหรับกันชนท้ายนะครับนี่เดี๋ยวเซลล์เขาจัดการให้นะครับ ถ้าอยากได้กันชนท้ายนะครับนี่ให้ชมด้านหลังกันเลย ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามดีนะครับนี่สวยงามเท่ smart ตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA เข็มขัดนิรภัย 3 จุด 2 ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นะครับถุงลมนิรภัย SRS 3 ตำแหน่งนะครับ คู่หน้า 2 ตำแหน่ง เข่าคนขับ 1 ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC และระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย TSC นะครับ แต่ว่ากล้องมองหลังก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่เพราะจากโรงงานยังไม่มีมาให้เนาะสำหรับกล้องมองหลังนะครับนี่ แล้วก็โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างด้วยนะครับ รุ่นนี้รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด 5.9 เมตรนะครับนี่ระบบความปลอดภัยถือว่าจัดเต็มรอบด้านคุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ นะครับนี่ ถือว่าสุดยอดไปเลยเอาละครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับไป นี่ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้เลยนี่ออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหรากว้างขวางนั่งสบายบรรยากาศดีมากๆเลยในแบบฉบับ Toyota Hilux Revo Z Edition Smart Cab Grade Entry ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ แผงข้างประตูก็จะเป็นยูริเทนสีดำแบบนี้เลยนี่พร้อมการตกแต่งแถบตรงนี้ที่เป็นแถบสีดำด้านนะครับที่มือจับเปิดประตูรถด้านในก็จะเป็นสีดำด้าน ทั้งสองบานเช่นเดียวกับด้านนอกนะครับนี่ที่ล็อกและปลดล็อกประตูที่พักแขนข้างประตูก็จะเป็นบุผ้าสีดำแบบนี้เลยแผงควบคุมกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นแบบสีดำด้านกระจกไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อกพร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกันแต่น่าเสียดายคือระบบออโต้และกันหนีบ Jam Protection มีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับส่วนด้านซ้ายก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวา LR นะครับแต่น่าเสียดายก็คือไม่มีกดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าแต่อย่างใดก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ อันนี้ช่องวางหนังสือวางเอกสารโบรชัวร์ก็ได้ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ก็มีลำโพงในรุ่นนี้มีทั้งหมด2ตำแหน่งนะครับสำหรับลำโพงนะครับเบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบผ้าคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมสีดำเดินได้ด้วยสีเงินดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าได้เป็นอย่างดีเพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถนั่งได้สบายโอบกระชับรับสรีระได้ดีเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญเบาะนั่งแบบผ้านั้นนั่งสบายนุ่มนวลมากๆแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับนี่คุณภาพฟองน้ำก็ดีมากๆพื้นผิวสัมผัสก็ดีมากๆเลยนั่งได้นุ่มนวลมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถติดตั้งแอร์ lumbar ของ Toyota ได้นะครับเพื่อทำให้หลังของเรานั้นสบายผ่อนคลายแล้วก็ไม่ปวดหลังด้วยนะครับแต่ว่าการปรับเบาะนั้นยังคงเป็นแบบ manual เลื่อนเอนสูงต่ำได้เหมือนเดิมนะครับตามสไตล์กระบะตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหราโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับของ Toyota Hilux Revo Z Edition Smart Cab ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่คอนโซลด้านหน้าต้องยอมรับเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับ พวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนสีดำแบบนี้เลยเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ต3ก้านปรับระดับได้4ทิศทางเหมือนเดิมนะครับนี่พวงมาลัยแบบยูริเทนสีดำในรุ่น Entry นะครับแถบตรงนี้เป็นแถบสีดำด้านนะครับ แต่น่าเสียดายคือไม่มีปุ่ม multifunction แต่อย่างใดอันนี้นี่โล่งโจ้งแบบนี้ไม่มีปุ่ม multifunction แต่อย่างใดอันนี้ก็ไม่มีปุ่ม จอ MID เช่นเดียวกันเพราะเป็นแท่งเล็กๆธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับนี่ ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับอันนี้เปิดปิดไฟหน้าปรับระดับไฟหน้าเปิดปิดไฟเลี้ยวนะครับนี่ กุญแจในรุ่นนี้ก็เป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทนะครับพร้อมไฟแสดงตำแหน่งกุญแจด้วยโดยตัวกุญแจในรุ่นนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมท jackknife key พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับถือว่าให้มาดีเหมือนกันนะครับ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำด้านแล้วก็ช่องแอร์ฝั่งคอนโซลด้านหน้า2คู่หน้าตรงนี้เลยมาพร้อมปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนาฬิกาที่ปรับตั้งนาฬิกาแล้วก็ตัวปรับทิศทางของแอร์อย่างเงี้ยหรือจะปรับ manual ตรงนี้ก็ได้นะครับทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นนะครับเย็นสบายสุขภาพดีกับทุกคนแน่นอนการตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าเป็นแถบสีดำด้านนะครับตามแบบฉบับเกรด Entry นะครับนี่ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับขี่นี่ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็มีมาให้ครบเลยสำหรับช่องวางแก้วน้ำนะครับนี่ อันนี้เป็นปุ่มไล่เขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ DPF นะครับปุ่มเผาเขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ DPF นะครับนี่ก็จอดในที่โล่งๆเปิดใช้งานได้เลยเพื่อทำการ regen นะครับแต่ถ้าขับรถออกไปไม่ต้องตกใจนะมันก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับไฟสถานะ DPF จะโชว์ที่จอ MID แท่งเล็กๆตรงนี้เลยนะครับนี่ ที่เปิดฝากระโปรงรถที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ มือจับขึ้นรถก็มีแค่ตำแหน่งเดียวคือที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเท่านั้นนะครับนี่ แต่ก็ขึ้นได้ง่ายนะนั่งสบายเลยด้วยความที่ขึ้นได้สบายเลยด้วยความที่เป็นรถตัวเตี้ยนะครับนี่ แล้วก็มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้ก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบเข็มธรรมดาดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ส่วนฝั่งขวาเป็นมาตรวัดความเร็วกิโลเมตรแล้วก็อัตราปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับนี่ส่วนตัวกลางก็จะเป็นจอ แสดงข้อมูลการขับขี่ MID แบบเก่าๆมาตรฐานจอแท่งเล็กๆอย่างเงี้ยแสดง การขับขี่ Trip A Trip B ได้อย่างดีเลยปรับเซตการตั้งค่าได้จากแท่งตรงเนี้ยนี่ อย่างนี้เลยแต่กล้องจะไม่โฟกัสไปหน่อยนะนี่ วัสดุแผงคอนโซลด้านบนจะเป็นยูริเทนสีดำนะไม่ได้เป็น soft touch แต่อย่างใดตามสไตล์รถตัวเตี้ยนะครับนี่จริงๆ Revo ก็เหมือนกันทุกรุ่นนั่นแหละนะครับนี่ อันนี้ที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัย Passenger Airbag นะครับมีเหมือนกันทุกรุ่นเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับช่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดก็เก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายแต่น่าเสียดายไม่มี cool box แต่อย่างใดนะครับนี่แล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างแบบมีฝาปิดและกุญแจล็อกนะครับสามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายเก็บหนังสือเอกสารต่างๆแล้วก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Toyota ได้ด้วยนะครับ คู่มือการใช้รถของ Toyota แนะนำว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วเก็บไว้ในนี้ดีกว่าถือว่าสำคัญและมีความจำเป็นมากนะครับนี่ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้และที่สำคัญมีระบบ T-Connect by Toyota ทุกรุ่นนะครับนี่ T-Connect by Toyota ก็เป็นในเรื่องของแอปพลิเคชัน GPS เนี่ยติดตามรถหายการแจ้งเตือนเข้าศูนย์โปรโมชั่นสิทธิพิเศษการรับประกันคุณภาพรถครบจบในแอปเดียวเลยสำหรับ T-Connect by Toyota นะครับนี่ หน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ถือว่า สวยดีเหมือนกันนะแต่การใช้งานนั้นก็ แล้วแต่คนชอบนะครับนี่ แล้วก็แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดานะแอร์แบบมือหมุน Analog Full Mode Control แต่ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบายแล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยมีทั้งปรับทิศทางลมไล่ฝ้ากระจกหน้าไล่ฝ้ากระจกหลังระดับความแรงของพัดลมระดับน้ำยาแอร์เปิดระบายอากาศหมุนเวียนภายในแล้วก็ระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับนี่ ช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ก็ให้มา 2 ช่องตรงนี้เลย แล้วก็ช่องเสียบ USB ก็มีมาให้แค่ช่องเดียวตรงนี้สำหรับช่องเสียบ USB นะครับ แต่ก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะ สามารถติดตั้งตรงนี้เพิ่มเติมได้ ทาง Toyota เขาก็มีอุปกรณ์แท้จากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะครับนี่แล้วก็นี่ที่เด็ดระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC นะครับนี่ความปลอดภัยนี่จัดเต็มเลยทีเดียว แล้วก็นี่ช่องวางโทรศัพท์มือถือเปล่าๆนะครับนี่ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนอ่ะยังป๊อกแป๊กเหมือนเดิมเป็นแบบแมนนวลธรรมดานะตามสไตล์รถตัวเตี้ยนะครับนี่ แล้วก็ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารทั้งบริเวณด้านหน้า แล้วก็บริเวณตรงกลางยังคงเป็นหลอดสีส้มธรรมดานะไม่ได้เป็นหลอด LED แต่อย่างใด กล่องเก็บแว่นตาก็เก็บแว่นตาได้จากกล่องนี้ได้สบายๆเลยทีเดียวนะครับที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า เป็นวัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีเงินนะครับนี่ ฝั่งผู้ขับขี่ก็มีช่องเสียบเอกสารมาให้ด้วยแต่น่าเสียดายไม่มีกระจกแต่อย่างใดนะครับแต่กระจกนั้นไปอยู่ที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าที่เดียวเท่านั้นและมีช่องเสียบบัตรให้ด้วยนะนี่กระจกส่องแต่งหน้าอยู่ตรงนี้เลย ก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจก และส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับนี่ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเข้าเกียร์ง่ายขับสบายขับมันสนุกเร้าใจราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียวสำหรับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับนี่หัวเกียร์ก็จะเป็นยูริเทนสีดำแบบนี้เลยฐานเกียร์ก็เป็นยูริเทนสีดำ หนังหุ้มเกียร์ก็เป็นหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีเงินแถบด้านนอกเป็นแถบสีดำด้านนะครับนี่ อัตราทดเกียร์เกียร์ 1 4.784 เกียร์ 2 2.423 เกียร์ 3 1.443 เกียร์ 4 1.000 เกียร์ 5 0.777 เกียร์ 6 0.643 เกียร์ถอยหลัง 4.066 อัตราทดเฟืองท้ายต่อ 1 3.583 ครับนี่อัตราทดเกียร์ถือว่าพัฒนาได้ดีมากๆประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้เป็นช่องเปล่าๆเนาะโล่งโจ้งเนี้ยน่าเสียดายไม่มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode แต่อย่างใด ก็ควรมีได้แล้วนะสำหรับปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะเผื่อใครใช้อย่างเงี้ยใครเน้นประหยัดไป Eco ใครเน้นแรงไป Power อย่างเงี้ยก็ติดตั้งมาให้จากโรงงานจะดีมากๆเลยนะครับนี่ เบรกมือยังคงเป็นเบรกมือแบบแมนนวลธรรมดานะตามสไตล์รถกระบะนะครับนี่อันนี้ช่องวางแก้วน้ำที่คอนโซลกลาง แล้วก็วางของกระจุกกระจิกเล็กน้อยนะครับนี่ที่พักแขนตรงกลางก็เป็นยูริเทนสีดำนี่ อันนี้ช่องเก็บของตรงกลางนะครับนี่ ถ้าปูผ้ามานี่จะดีมากๆเลย แต่นี่เป็นยูริเทนแข็งๆปักๆแบบนี้ครับ โอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับไป ถ้าจะเปิดประตูแคปก็เปิดตรงนี้ได้นะนี่เปิดตรงนี้ได้เลยนี่ที่เปิดประตูแคปก็จะอยู่ตรงนี้นี่ ที่เปิดประตูแคปเป็นสีดำด้านนะครับ เปิดได้ง่ายสบายๆพร้อม double lock 2ชั้นนะครับนี่ มีแผงประตูแคปก็จะประมาณนี้ หลุมเพื่อดันปิด อันนี้เปิดเพื่อระบายอากาศเนี้ยนะครับนี่ Smart Cab นะครับ แคปเปิดได้เปิดได้กว้างมากๆ ทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆเลยจะบรรทุกของบรรทุกสัมภาระหรือจะโดยสารแบบครอบครัวก็ได้ Smart Cab นั้นตอบโจทย์ทุกการใช้งานทุกไลฟ์สไตล์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ ในเรื่องของเบาะแคปอันนี้ทางเซลล์ก็จะแถมมาให้นะสำหรับเบาะแคปนะครับนี่แล้วก็พื้นตรงนี้เป็นช่องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆ ให้มาทั้ง2ช่องเลยนี่ อันนี้เพื่อกรณีจะเปลี่ยนเป็นยางอะไหล่เงี้ยนะครับนี่ แล้วก็พนักพิงเอนตรงนี้เป็นบุผ้าสีดำนะครับเป็นบุผ้าสีดำนะครับนี่ เดี๋ยวขอนั่งแคปดูก่อนเนาะ นี่พี่นุกก็พอนั่งได้นะนั่งได้สบายเหมือนกันเลยนี่พื้นที่ก็ พอได้อยู่แหละนะครับถ้าเบาะคู่หน้าอยู่ในระดับที่พอดีหรือเลื่อนไปข้างหน้าอีกหน่อยคนนั่งแคปก็จะสามารถนั่งได้สบายๆเลยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่มีช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะสำหรับแคปนะครับก็อย่าไปหวังอะไรเลยนะครับ กระเป๋าใส่ซองเอกสารหนังสือต่างๆมีทั้งฝั่งเบาะคนนั่งแล้วก็เบาะคนขับครบเลย นี่ เงี้ยนะครับนี่ โอเคครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ภายในห้องโดยสารถือว่าหรูหรากว้างขวางสะดวกสบายฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าพอเพียงละสำหรับรุ่นนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ GD Super Power 2.4 ลิตรขนาด 2,400 ซีซีรหัส 2GD FTV High VN Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า 110 กิโลวัตต์ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตรที่ 1,400 ต่อ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีหัวฉีดอัจฉริยะแบบ iArt นะครับช่วยควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับก็เทคโนโลยีหัวฉีดอัจฉริยะแบบ iArt นะครับควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันอัจฉริยะด้วยระบบเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ที่ควบคู่แต่ละหัวฉีดอย่างอิสระและแม่นยำทำงานร่วมกับปั๊ม common rail แรงดันสูงถึง 250 เมกะปาสคาลนะครับช่วยให้การฉีดจ่ายน้ำมันนั้นละเอียดยิ่งขึ้นละเอียดยิ่งขึ้นนะครับเผาไหม้หมดจดคุ้มค่าทุกหยดประหยัดน้ำมันอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ VN Turbo Intercooler ขนาดใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงทนทานบำรุงรักษาง่ายแกร่งขึ้นในทุกมิติค่าบำรุงรักษาต่ำรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 นะครับนี่สังเกตตรงนี้รูปทรงหมูยอ2ท่อนตรงนี้เป็นระบบบำบัดไอเสีย DPF นะครับระบบจะทำหน้าที่บำบัดไอเสียแล้วก็ทำการไล่เขม่าไอเสียซึ่งทำงานร่วมกับปุ่ม DPF ที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จำเป็นต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้จริงๆเพื่อให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 นะครับ แล้วก็รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน แล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการโตโยต้าทุกๆ 6 เดือน หรือประมาณ 10,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือเครื่องยนต์ GD Super Power 2.4 ลิตร ขนาด 2,400 ซีซี 150 แรงม้า 343 นิวตันเมตร ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงลูกค้าโตโยต้าให้การยอมรับเป็นอย่างดีนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Hilux Revo Z Edition Smart Cab 4x2 ตัวเตี้ยหน้าหล่อหน้าใหม่ 2.4 Entry เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีขาวในราคาค่าตัว 662,000 บาทนะครับและรวมไปถึงสีบรอนซ์เงิน สีเทา สีดำ 669,000 บาทนะครับนี่ถือว่า สวยงามน่าใช้แล้วก็น่าเล่นมากๆ ราคาจับต้องได้จริงๆนะครับเหมาะกับการเป็นรถคันแรกเหมาะกับการเป็นรถทำมาหากิน หรือรถใช้ส่วนตัวก็ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคัน หรือสนใจรถ Toyota สักคันทั้ง Hilux Revo Hilux Champ Fortuner Yaris Yaris Ativ Yaris Cross Corolla Altis Corolla Cross Camry Innova Zenix หรือว่าทุกรุ่นของ Toyota ประมาณนี้ หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053 998 555 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจะมีที่ปรึกษาการขาย ขอให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา และก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าได้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่าน โชคดีปีงูนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ เที่ยวสงกรานต์กันให้สนุกสนาน เล่นน้ำสงกรานต์ฉลองสงกรานต์กันให้สนุกสนานนะครับ และที่สำคัญต้องมีสติด้วยในการฉลองเทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาจะกลับบ้านตามต่างจังหวัด หรือไปเที่ยวที่ไหนในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือกลับบ้านตามต่างจังหวัดเนี้ยก็ขับรถด้วยความระมัดระวังและปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ และที่สำคัญง่วงก็พักเมาไม่ขับด้วยนะครับนี่ขอให้ฉลองสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานและปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ